Google ทุ่มทุนจำนวน หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐเพื่อสร้างศูนย์ข้อมูลปัญญาประดิษฐ์ AI Data Center ที่อินเดีย นี่เป็นการลงทุนที่มีมูลค่าสูงสุดในประวัติศาสตร์ของประเทศที่มีประชากรมากที่สุดในโลกนี้ โทมัส คูเรียน โทมัส คูเรีย ผู้อำนวยการฝ่าย Google Cloud กล่าวว่าศูนย์ข้อมูลนี้จะเป็นศูนย์กลาง เอ ไอ ที่ใหญ่ที่สุดของบริษัทในพื้นที่นอกสหรัฐอเมริกา โดยรวมถึงโครงสร้างพื้นฐานคลาวด์และ เอ ไอ เข้ากับระบบพลังงานหมุนเวียนและเครือข่ายใยแก้วนำแสงที่ขยายใหญ่ขึ้นนี่เป็นโอกาสทางเศรษฐกิจและสังคมที่สำคัญสำหรับทั้งสองประเทศ อินเดียเป็นจุดหมายปลายทางสำคัญสำหรับศูนย์ข้อมูล เอ ไอ โดยมีต้นทุนข้อมูลที่ต่ำและฐานผู้ใช้อินเทอร์เน็ตที่เติบโตอย่างรวดเร็วนี่เป็นตลาดสำคัญสำหรับการเติบโตของบริษัทแม่ของ Google Alphabet ซึ่งมองว่าอินเดียเป็นตลาดที่สำคัญสำหรับการเติบโตของบริษัท โดยมีผู้ใช้งาน YouTube และ Android มากที่สุดในอินเดีย อินเดียกลายเป็นศูนย์กลางสำหรับการขยายตัวของคลาวด์และ เอ ไอ สำหรับบริษัทเทคโนโลยียักษ์ใหญ่นอกจาก Google อีก บริษัทเช่น Microsoft และ Amazon ก็ได้ทุ่มเงินมากพันล้านดอลลาร์สหรัฐเพื่อสร้างศูนย์ข้อมูลในอินเดีย เพื่อตอบสนองความต้องการใช้งานของอินเดีย ซึ่งมีผู้ใช้งานที่เข้าถึงอินเทอร์เน็ตได้เกือบพันล้านคน การใช้งาน เอ ไอ ที่เฟื่องฟูในปัจจุบันได้ทำให้การใช้พลังประมวลผลมหาศาลเป็นสิ่งจำเป็นและส่งผลต่อการสร้างศูนย์ข้อมูลเฉพาะทางที่ช่วยให้บริษัทเทคโนโลยีสามารถเชื่อมโยงชิปนับพันเข้าด้วยกันได้ดียิ่งขึ้น แต่นี่เป็นจุดที่มีความคาดหวังและความตึงเครียดทางการทูตระหว่างนิวเดลีและวอชิงตันเกี่ยวกับภาษีศุลกากรและข้อตกลงการค้าที่หยุดชะงักนายกรัฐมนตรีนเรนทราโมดีได้เรียกร้องให้คว่ำบาตรสินค้าจากต่างประเทศ เพื่อประท้วงอเมริกาเรื่องภาษีนำเข้าสินค้าอินเดียร้อยละห้าสิบ คุณคิดอย่างไรกับการลงทุนของ Google ในอินเดีย คุณเห็นว่ามันเป็นการลงทุนที่มีคุณค่าหรือเป็นการเสียหายให้กับอินเดีย คุณคิดว่าการลงทุนในอินเดียจะส่งผลต่อการพัฒนาของประเทศอย่างไร มีความคิดเห็นอย่างไรกับการลงทุนของบริษัทเทคโนโลยียักษ์ใหญ่ในอินเดีย ชวนคุณเข้ามาถามตอบและแบ่งปันความคิดเห็นกันได้ที่นี่